ได้เงินขวัญถุงแล้ว
เดี๋ยวกับโซเฟียมันฝาก เสียงแหบอยู่ ใส่งานพ่อดังกันว่าออกงานในหามือ ใส่บ่ได้ บ่ได้ ต้องดูแลเจ้าของเลย ต้องดูแล สำคัญดูแลตัวเอง เจ้าของทำศูนย์หน้าอีกหนึ่งคนอยู่แล้วนะ ศูนย์หน้ากองหลักแม่ กองหน้า ขาดบ่ได้แล้ว
มือปราบ
ตัวยิงแม่ ตัวยิงประตูแม่ นั่นแหละ ก็บ่ได้ห้ามกินเด็ดขาด อดเอาไว้ก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเองสำคัญนะครับ ผลงานของอีหล่า แล้วก็ของหมิวนะครับ ในส่วนของกองตรงว่า อาจารย์พิภูมิลินทร์กำลังรออยู่ว่ามันรอมัดสมอง เข้ากับคุยกับเพิ่นซื้อเพลงซื้อหยังกันแล้ว บอกคอร์ดบอกหยังไปแล้ว นั่นแหละครับ แล้วในส่วน
ซิงเกิลใหม่ เซอร์ไพรส์เหรอ
ส่วนของพระอภัยมณีมาดิ พระอภัยมณีนะครับ ตอนนี้รอมือถ่าย MV แค่นั้นครับ
โอ้
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คือเก่าคือเก่านะครับ บอสโจนะครับ บุกเซอร์ไพรส์นะครับ น้องหมิวรัชดาพรนะครับ เซอร์ไพรส์เรื่องหยังครับ ก่อนสิไปเซอร์ไพรส์นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สำหรับน้องหมิวนะครับ มื้อนี้ก็บอสโจเพิ่นได้ไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีนะครับ เซอร์ไพรส์น้องหมิวนะครับ เซอร์ไพรส์หลายๆ เรื่องนะครับมื้อนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ FC แฟนคลับนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ฝากเงินเยนมานะครับ มาให้น้องหมิวนะครับ เป็นจำนวนเงิน 3,000 เยนนะครับ 3,000 เยนก็บ่หลายนะครับ แต่เป็นมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ เป็นเงินขวัญถุงจากแฟนคลับทางญี่ปุ่นนะครับ 1,000 เยนนะครับ ก็สิประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ 3,000 เยนก็ประมาณ 600-700 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือเป็นเงินขวัญถุงนะครับ สำหรับให้น้องหมิวนะครับ สำหรับน้องหมิวนะครับ เพิ่นก็โด่งดังมานะครับ มาในเพลงแรงรักพระอภัยมณีนะครับ ก็ทำให้น้องหมิวนะครับ เป็นที่รู้จักของแฟนคลับ FC นะครับ บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับทางญี่ปุ่นเพิ่นก็ขอนะครับ ขอเพลงน้องหมิวนะครับ แรงรักพระอภัยมณีนะครับ กับทีมงานบอสโจที่ไปแสดงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปมินิคอนเสิร์ตนะเมื่อกี้นะครับ แฟนเพลงนะครับ ไปทุกสถานที่นะครับ ที่ไปเล่นมินิคอนเสิร์ตอยู่นะครับ บอสโจเพิ่นว่าโดยเฉพาะมื้อเล่นอยู่นาริตะนะครับ เล่นอยู่ตลาดไทยญี่ปุ่นนาริตะกลางเว็นนะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC ถามหาหลายนะครับ ถามหาน้องหมิวนะครับ เพราะว่าน้องหมิวนี่เพิ่นเคยไปร้องเพลงนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพิ่นไปดูอยู่ว่าซั่นนะครับ นี่บอสโจเพิ่นก็เป็นผู้บริหารนะครับ เพิ่นคือบ่มีหยังปิดบังเพิ่นได้นะครับ เพิ่นเป็นผู้บริหาร เพิ่นก็รู้เบิดนะครับ น้องหมิวเลยไปโด่งดังอยู่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นว่านะครับ แต่สำหรับบอสโจนะครับ เพิ่นก็รู้จักนะครับ ไปเล่นหมอลำซิ่งมาก่อนนะครับ ลำซิ่งก็ลำนะครับ มื้อนี้บอสโจเพิ่นก็ได้บอกคำหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าโอกาสน้องหมิวนะมาแล้วนะครับ ขอให้น้องหมิวตั้งใจนะครับ ตั้งใจเอานะครับ โอกาสมาแล้วนะครับ ไปเล่นออกเพลงก็บ่ดังนะครับ ไปเล่นลำซิ่งก็บ่ดังครับ ร้องลำทำเพลงมาก็หลายที่หลายหม่องนะครับ ก็บ่ดัง เป็นหยังมาอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ถึงเปรี้ยงป้างขึ้นมานะครับ บอสโจเพิ่นก็ว่ามันเป็นจังหวะนะครับ เป็นจังหวะ เป็นเวลานะ เป็นโอกาสแล้วนะครับ สำหรับน้องหมิวให้ตั้งใจนะครับ ตั้งใจสู้เอาเพิ่นว่านะครับ ตั้งใจสู้ เพราะว่าน้องหมิวตอนนี้เปรียบเสมือนศูนย์หน้านะครับ เป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ว่าได้ครับ เป็นศูนย์หน้า เป็นตัวยิงประตูนะครับ ก็สิประมาณนั้นนะครับ บอสโจเพิ่นเว้านะครับ ห้ามน้องหมิวเด็ดขาดนะครับ ห้ามดื่มน้ำเย็นนะครับ ก็บอสโจเพิ่นก็ห่วงเรื่องนะครับ ห่วงเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ แต่ละมื้อนะครับ เพราะว่าหมอลำต้องเดินสายทุกมื้อ ออกงานทุกมื้อนะครับ เรื่องเสียงนะครับ สำคัญหลายนะครับ ต้องระวัง พวกเหล้าบุหรี่ห้ามเด็ดขาดนะครับ น้ำเย็นนี่ก็ห้ามดื่มเลยนะครับ เป็นห่วงสุขภาพเสียงนะครับ ห้ามดื่มน้ำเย็นเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าเสียงบ่ดีมาหรือเสียงบ่ออกมานะครับ มันก็สิเป็นผลนะครับต่อวงนะครับ เพราะว่าแฟนคลับ FC เพิ่นรอถ้าฟังนะครับ ถ้าฟังเฮาร้องเฮาลำอยู่นะครับ เกิดบ่มีเสียงขึ้นมานี่มันก็สิทำให้ FC เพิ่นผิดหวังนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงกำลังดังก็ขอให้น้องหมิวนะครับ ต้องตั้งใจนะครับ ตั้งใจเอาสู้เอานะครับ เป็นโอกาสแล้วนะครับ เพิ่นว่านะครับ เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าเรื่องงานเพลงของน้องหมิวนะครับ บอสโจได้มอบหมายให้อาจารย์บิ๊ก พรหมรินทร์นะครับ ได้สรรสร้างผลงานแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรอจังหวะว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อาจจะออกเป็นซิงเกิลนะครับ เพลงนะครับ บอสโจได้วางแนวเพลงไว้แล้วนะครับ ว่าจะให้อาจารย์บิ๊กนะครับ เพิ่นประพันธ์ออกมาประมาณใดนะครับ เป็นลำหรือเป็นร้องนะครับ พี่น้องจั่งถ้าติดตามนะครับ สำหรับอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งก็คือนะครับ เพลงแรงรักพระอภัยมณีนะครับ กะสิถ่ายทำนะครับ มิวสิกนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะคือกันนะครับ จะถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับ ให้นะครับ แรงรักพระอภัยมณี มีน้องหมิวนะครับ น้องฟ้าใส แล้วก็น้องคำแคนนะครับ ขับร้องนะครับ ก็เป็นที่เซอร์ไพรส์นะครับ สำหรับน้องหมิว เพิ่นก็ว่าครั้งแรกนะครับ ที่รู้ว่าเจ้าของสิได้มีซิงเกิลนะครับ เพิ่นก็ดีใจหลายนะครับ ดีใจหลายนะครับ หลังจากมื้อวานนี่ครับ มื้อวานนี่นะครับ พ่อกรรชัยนะครับ ยายไลนะครับ ได้นำเงินจากแม่ฮักประเทศญี่ปุ่นมาเซอร์ไพรส์ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ มาเซอร์ไพรส์น้องหมิวหลังเวทีนะครับ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ ก็ถึงกับน้องหมิวถึงกับหลั่งน้ำตาเลยสำหรับมื้อวานนี้นะครับ สำหรับพ่อฮักแม่ฮักทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ได้มอบมาลัยผ่านยายไลมาให้นะครับ ก็ถือว่าน้องหมิวนี่เริ่มมีคนรู้จักนะ เป็นที่รู้จักกันนะครับ รู้จักกันมาหลายแล้วนะครับ สำหรับน้องหมิวนะครับ ตั้งแต่มื้อเปิดวงนะครับ เพิ่นนะครับ ได้ท่องคาถาของอีหล่านะครับ อุ๋งอิ๋ง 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 ขอให้ดังๆ ปังๆ นะครับ ดังๆ ปังๆ นะครับ ผลสุดท้ายพี่น้องเป็นแนวใดนะครับ น้องหมิวเปรี้ยงป้างขึ้นมาทันทีนะครับ แค่จากวันที่นะครับ 31 สิงหานะครับ สิงหาแล้วก็ออกงานมานะครับ กันยา มื้อนี้วันที่ 12 นะครับ ออกงานได้ 7-8 งานนะครับ ดังนะครับ ดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาทันทีนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะและเป็นโอกาสนะครับ ของน้องหมิวแล้วนะครับ ขอให้น้องหมิวนะครับ สู้นะครับ สู้แล้วก็ตั้งใจอดทนนะครับ เพื่ออนาคตนะครับ อาจสิได้ดังนะครับ คือจังหวะมาแล้วก็ต้องรีบกอบโกยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งวง 1 วง 2 นะครับ แอดมินก็ได้รับคำติชมมานะครับ ห้ามเอ่ยว่าวงน้อยวงใหญ่นะครับ ให้เอิ้นว่าเป็นวง 1 วง 2 หรือว่าเอิ้นชื่อไปเลยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติชมมานะครับ แอดมินสิได้เอาไปแก้ไข อันใดเว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ JO1 Official นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ